ดูสิ จะกิน
เดี๋ยว ลองดูสิ ว้าวเป็นไง <laughs> ว้า
ไม่เอาค่ะ น้องตะวันปั่นยิ้ม
กดติดตามน้องตะวันปันยิ้มด้วยค่ะ และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของน้องตะวัน
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมากิน LEGO เด็ก กินได้นะคะเราจะมาทำสปาเกตตี้ต่อ LEGO ทำได้ LEGO ของกินค่ะ
LEGO เยลลี่นะคะ
ใช่ มันมี
ซื้อมาจากเซเว่น
เอ็น มันมีทุกอย่างแล้วก็จะมีเส้นสปาเกตตี้
ว้าว
มันจะมี
แกะ LEGO กัน เลโก้มันสามารถต่อได้ด้วยนะ
นะ ใช
ไหน่ดูสิมันจะต่อเป็นอะไรได้
เป็น LEGO กินได้ค่ะ น่าตื่นเต้นมากอุ้ย
ดู
ว้าว LEGO กินได้ LEGO กินได้ LEGO กินได้
ว้าวพี่มิวเทให้แล้วค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
โอ้มีทั้งหมด
14 ชิ้น
14 ชิ้น
เดี๋ยวน้องตะวันจะต่อให้ดูนะ
ต่ออะไรนะ ไหนดู
Yellow
เยลโล่
Green
ว้าว
นี่ค่ะ Red
ต่ออะไรนะต่ออะไรอ่ะ
ชิบ ต่อได้ด้วย เออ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 เนาะ มันหมุนลักษณะค่ะ
ฮะ
เราจะมาชิมชิ้นนี้กันค่ะ
ลองชิมดูสิเป็นยังไง
อร่อย
รสชาตินุ่มๆหวาน
ใช่ นุ่มๆหวานๆ
ๆลองต่อดูสิลองจะต่ออะไรให้เพื่อนๆดู
เดี๋ยว คอยาวๆก็ได้แล้ว มีขา ดูด้วย นวลนวลมันเคี้ยวได้แล้ว แล้วเราก็จะมาต่อกัน อันนี้ก็ แบบนี้ กรีน
อุ้ย ปึ๊บคอยาว
คอยาว คอยาวแล้วเราก็หยิบทีละชิ้นเนาะ ถ้าต่อเสร็จแล้วเราหยิบทีละชิ้นเลยคอยาวมาก อุ้ย
เอาล้ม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 
เฮ้
โอ้
เป็นระเบียงค่ะ
ประคองประคอง
กำแพงสูงยาว
แพงสูงยาวเลยเนาะ จะล้มไหมลองปล่อยมือดูซิมันจะล้มไหม
เดี๋ยว
โอ้ตนั่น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 ล้มล้มล้ม
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรใช่ เดี๋ยวเรา
มันนิ่มๆเนาะมันจะต่อไม่นี่เนาะ
ใช่ ดู
มันยืดได้เหรอ
ใช่
มันทำอะไรอ่ะ ว้าวว้าวนึบนับนึบนับ
นึบนึบ
นึบนึบ เดี๋ยวแม่มีขนมให้อีกชิ้นหนึ่ง
ใช่เป็นไอ้นี่นะคะสปาเกตตี้
ตะวันจะทำ
เทตรงนี้เลยนะ
ว้าว แล้ว
กินทีละชิ้นค่ะเดี๋ยวมันติดคอ
มันจะกินยีราฟให้ดู อามทั้งตัวเลยได้ไหมว้า
เดี๋ยวติดคอ
ว น่ากินจังเลยอ่ะ
ไม่ล้ม
ไม่ล้มด้วยยีราฟไม่ล้ม ว้าวสีสวยเนาะมันจะใสๆอะค่ะ แล้วก็จะนิ่มๆเสร็จหรือยังสปาเกตตี้
เสร็จแล้ว
ลองชิมดูสิ
กินเส้นกันนะคะ
ว้าวว้าว
แต่มันหวานๆนิดหน่อยเปรี้ยวๆนิดหน่อย
มันจะชิมสีเขียวให้ดูนะคะ งับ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 
ดูสิดูค่ะ
อือฮะ
ดูสิ จะกิน
เดี๋ยว ลองดูสิ ว้าวเป็นไงรวมกันสองอันเป็นไงลูก
เปรี้ยวๆอร่อยอร่อย
เปรี้ยวเลยอร่อยแก้มเบี้ยวเลย <laughs> เปรี้ยว
อ๋อ
หัว
ไม่เอาค่ะ
สองสาม
วันนี้น้องตะวันจะมากินขนมใหม่ๆอันเนี้ย มาจากที่นู่นไกลมาก แล้วก็ค่อยๆ
เปิดได้ไหมเนาะ
เปิดได้ สามารถจะเปิดได้
ว้าววับ วับ กิน รสชาติเป็นไงรสโค้กหรือรสอะไร
รสโคลากับรสโค้ก
รสโคลาเหมือนรสโคลาเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะทำไมมันแบ่งไปอะคะ
มัน
มันตกแตกเหรอ
ไอเนี่ยมันแตก กัดไปแล้ว
อ๋อ กัดไปแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ก็เหลือแค่นี้
ก็เหลือแค่
แบบของน้องตะวันปันกินด้วยนะคะและอย่าลืม ไอ้นี่ด้วยนะคะมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากเยอะมาก